สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับการพยากรณ์อากาศประจำวันในวันพุธที่ 28 พฤษภาคม พศ 2568 ศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงบ่ายครับ เริ่มจากเรามาดูพยากรณ์อากาศประจำวันในวันที่ 28 พฤษภาช่วงบ่ายนะครับ ก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 22-26 องศาเซลเซียสครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้านะครับ โดยจะแบ่งได้เป็น 2 ช่วง ช่วงแรกคือช่วงวันที่ 28 ถึง 30 พฤษภา ก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ถึง 80%ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสครับ ช่วงที่ 2 คือช่วงวันที่ 31 พฤษภาถึง 3 มิถุนา ก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ถึง 40%ของพื้นที่ ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 25-26 องศาเซลเซียสครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากให้พี่น้องประชาชน ระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมนะครับ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มนะครับ อีกทั้งควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แล้วก็เส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นได้สำหรับเกษตรกรก็ควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล แล้วก็เตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน